3 เรื่องหลักๆนะครับ เวลา บ่อที่เกิดฟองขึ้นผิวน้ำเยอะๆนะครับ มันก็จริงๆมันมีหลายสาเหตุนะ แต่ว่า 3 เรื่องหลักๆเนี่ยมักจะเป็นเรื่องพวกนี้นะครับ อันที่1เลยนะ เอาเข้าตรงประเด็นเลย น้ำหนืดนะ น้ำหนืดในพวกเราที่เลี้ยงปลาเราจะใช้คำนี้กันก็คือ ของเสียในน้ำที่มันละลายอยู่ในน้ำไม่ใช่พวกขี้ปลาพวกเศษใบไม้นะ มันเป็นสารละลายเป็นเมือกเป็นอะไรพวกนี้ครับ ละลายอยู่ในน้ำเยอะ เราสภาพน้ำก็ดูหนืดหนืดเหนียวเหนียวเวลามีฟองจากออกซิเจนที่อยู่ในบ่อตีขึ้นมาเนี่ย มันจะขึ้นมาเป็นฟองที่ผิวน้ำแล้วมันก็ไม่แตกตัวแล้วมันก็สะสมเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเหนียวเหนียวหนืดหนืดอันนั้นก็คือเรื่องที่หนึ่งก็คือน้ำหนืดน้ำสกปรก เนาะ ถ้าใคร บ่อใครมีฟองขึ้นแบบนั้นโอเคอาจจะเป็นเรื่องนี้เดี๋ยวลองฟังเรื่องที่สองเรื่องที่สองมันอาจจะเป็นเรื่องปลาเขาไล่ผสมพันธุ์กันนะก็คือไล่ไข่คือตัวผู้ตัวเมียไล่ผสมพันธุ์กันนั่นแหละอันนี้จะเกิดขึ้นได้เกือบทั้งปีนะอยู่ที่สภาวะเหมาะสมที่ปลาเขาจะ featuring กันนะครับ <laughs> เวลาความแตกต่างระหว่างฟองจากเรื่องที่หนึ่งคือน้ำหนืดกับเรื่องที่สองคือปลาไล่ไข่เนี่ยสิ่งที่ต่างกันนะเวลาไปยืนข้างบ่อเราจะได้กลิ่นคาวขึ้นมาเหมือนคาวไข่ไก่อย่างเงี้ยครับเวลาเราทำกับข้าวอย่างเงี้ยไข่ไก่คาวๆเนี่ยกลิ่นของปลาไข่ปลาเวลาเขาไล่ผสมพันธุ์กันกลิ่นเหมือนกันเลยนะครับ ถ้าเกิดมีฟองแล้วไม่มีกลิ่นโอเคจะเป็นเรื่องน้ำหนืดนะครับแต่ถ้ามีกลิ่นคาวไม่ใช่กลิ่นเหม็นแบบเหม็นน้ำเสียไม่ใช่นะครับกลิ่นคาวๆพวกนั้นจะเป็นเรื่อง ไข่ปลานะครับเนาะ แยกให้ดีนะครับ คราวนี้วิธีดูแลเนี่ยมันก็จะต่างกันนิดนึงโอเค เรื่องที่3ก็คือปลาเขาอาจจะขับเมือกออกมาเมือก ตัวปลาเนี่ยเขาตัวผิวของเขาเนี่ยเขาจะมีเมือกนะ เป็นตัวป้องกันการติดเชื้อของปลาโดยธรรมชาตินะครับ แล้วก็เป็นการป้องกันตัวเองไม่ให้อันตรายนะจากพวก ของเสียสกปรกพวกสิ่งที่จะทำอันตรายเขาเนี่ยเขาจะขับเมือกออกมาเยอะผิดปกตินะครับ อย่างเช่นเราใส่ยาบางอย่างเพื่อรักษาปลาตัวหนึ่ง นะสมมติในบ่อมีหลายตัวใช่ไหมเราใส่ยาเพื่อรักษาปลาบางตัวเนี่ยปลาตัวที่ เขาไม่ได้เป็นไรหรือปกติเนี่ยหรือว่าตัวอื่นๆเขาก็จะขับเมือกออกมานะขับเมือกให้ออกมามากผิดปกติมากกว่าปกติ ทำให้น้ำมันมีเมือกพวกนี้ละลายนั้นเยอะคล้ายๆกับเรื่องที่หนึ่งก็คือของเสียแต่ว่าไม่ใช่ของเสียจากของเสียในน้ำแบบ ความสกปรกอันนี้เป็นเมือกของปลานะแต่ว่าทิ้งไว้ก็สกปรกเหมือนกันนะ ก็แปลว่า ถ้าเรื่องที่หนึ่งและเรื่องที่สามเนี่ย จะออกมาคล้ายๆกันนะครับก็คือเป็นของเสียในน้ำตีก็เป็นของเสียในน้ำแล้วกันนะครับ นั้นก็เราก็จะรู้นะให้รู้ไว้ว่าส่วนมากมันก็อยู่ใน3เรื่องนี้แหละที่ทำให้น้ำ ของเรามีฟองขึ้นผิวน้ำเยอะแล้วก็คาทิ้งไว้แบบนั้นดูสกปรกนะครับ คราวนี้มีวิธี ดูแลแก้ไขนะถ้าอย่างเรื่องที่1นะครับพวกของเสียในน้ำเนี่ย มันจริงๆระบบน้ำระบบกรองเราเนี่ยจะต้องกำจัดพวกนี้ได้หมดนะครับถ้าเราทำได้ถูกต้องถูกวิธีนะครับ แต่ถ้ามันไม่หมดหรือมันไม่พอเนี่ยเราก็แปลว่าระบบกรองเรามีปัญหา ก็ต้องไปแก้ระบบกรองครับแต่เน้นไปที่ระบบชีวภาพนะครับไปแก้ระบบชีวภาพให้ดีนะไปทำให้ระบบชีวภาพในนั้นมากขึ้นดีขึ้นนะครับถูกต้องมากขึ้นไปแก้เรื่องนั้นนะครับถ้าเป็นเรื่องน้ำหนืดนะ เรื่องที่2ถ้าเป็นเรื่องไข่ปลาเนี่ยต้องล้างกรองสถานเดียวนะครับล้างบ่อล้างกรองล้างไม่ต้องล้างดูดน้ำสูบน้ำออกทั้งบ่อไม่ใช่นะครับไปที่ล้างกรองก่อนก็คือเอาไข่ปลา น้ำเชื้อของปลาที่มันไปติดอยู่กับวัสดุกรองเนี่ยให้มันออกไปให้หมดนะครับอย่าให้มันติดค้างอยู่ในนั้นนะ เพราะว่าระบบพวกนี้มันถ้าพวกไข่ปลามันจะไปเกาะติดเนี่ย มันจะเสียนะไข่พวกนี้ส่วนมากไม่ฟักเป็นตัว นะถ้าเราไม่ตั้งใจเพาะพันธุ์จริงๆนะมันไม่ค่อยติดเป็นตัวหรอกแล้วมันจะกลายเป็นไข่เน่า ไข่เน่าสกปรกอยู่ในระบบกรองติดตามวัสดุกรองต้องล้างให้ดีเหนื่อยหน่อยนะถ้าเกิด ถ้ามีกลิ่นคาวปลาเนี่ยก็เหนื่อยนิดนึงต้องล้างกรองงั้นเราไป เน้นไปที่วัสดุกรองเวลาเราทำระบบกรองเราจะเน้นพวกนี้แหละคือล้างกรองง่ายๆไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันมีเหตุหลายเรื่องที่ทำให้เราต้องล้างกรอง แบบกระทันหันเนี้ยเราเลือกระบบกรองที่เราล้างง่ายๆไว้ก่อนดีกว่านะครับ แล้วก็เรื่องที่3นะเรื่องที่3พวกเมือกที่ปลาขับออกมาเนี่ยอันนี้ง่ายหน่อยก็คือล้นน้ำไปเลยนะครับเปิดน้ำก๊อกเติมเข้าบ่อดื้อๆเนาะแล้วก็ให้มันเจือจางพวกนี้ทิ้งไปเมือกพวกนี้ทิ้งไปเรื่อยๆนะครับเปิดน้ำก๊อกเข้าไป24ชั่วโมงครับเปิดเบาหน่อยก็ได้ครับสมมติเราเปิดก๊อกเต็ม 100% เนี่ยเราก็หรี่ลงมาสัก ครึ่งหนึ่งหรือ2ใน3 1ใน3ก็ดีหรือ1ใน3ก็ได้ให้มันมีน้ำใหม่เข้ามาแล้วก็มันก็จะเจือจางไล่ล้นระบายทิ้งไปที่ overflow นะที่ท่อ overflow ทุกบ่อต้องมีอยู่แล้วใช่ไหม ให้มันออกไปที่นั่นนะครับไม่ใช่ดูดน้ำออกไปก่อนแล้วก็ค่อยเติมน้ำใหม่พวกนั้นไม่ มันก็เหนื่อยเนาะ <laughs> มันก็ จริงๆมันก็ทำได้แต่เราก็ไม่ต้องทำแบบนั้นเติมน้ำเข้าไปเลยนะครับให้มันล้นเจือจางทิ้งไปนี่ปลอดภัยแล้วก็ไม่กระทบกระเทือนกับระบบน้ำมากสักเท่าไหร่นะครับคือเอาน้ำใหม่เข้าไปปริมาณน้อยๆตลอดเวลาเนี่ยมันจะประคองระบบน้ำได้ดีกว่านะครับดีกว่าดูดออกไปแล้วเติมน้ำใหม่เข้าไปพรวดพราดเยอะๆอะไรเงี้ยครับ ก็ทำแบบนี้นะ3เรื่องที่มัน น่าจะเป็นสาเหตุหลักแล้วก็วิธีการดูแลน้ำเนี่ยก็ทำแบบประมาณที่บอกไปเมื่อกี้นะก็ไม่ยากทำไม่ยากเลี้ยงปลาก็มันก็มีเรื่องหลากหลายเรื่องให้เราต้องรู้ล่วงหน้าพอรู้ล่วงหน้าได้ถูกต้องเราจะได้ ดูแลน้ำได้ดีนะครับแล้วก็บางทีก็ไม่เหนื่อยยากจนเกินไปถ้าเรารู้สาเหตุที่มันถูกต้องนะครับ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์แชร์หน่อยนะครับ ช่องนี้เอาไว้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆนะครับ กด Subscribe ด้วยนะ จะได้เด้งขึ้นเวลาผมมีคลิปใหม่ๆ ปีนี้จะพยายามอัพคลิปที่เป็นความรู้แบบนี้มากขึ้นนะครับ เราจะได้เอามาดูกันแล้วก็เลี้ยงปลาได้อย่างสบายๆ ไม่ปวดหัวเข้าใจล่วงหน้าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แล้ววิธีการแก้ไขแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยก็รู้ไว้นะ ไม่ยากหรอกเลี้ยงปลาง่ายๆนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ